สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดึกดื่นแล้ว ยามคืนเนาะ <laughs> ค่ะ กินซาลาเปากันเด้อค่ะเด้อ กินซาลาเปากัน กินซาลาเปาค่ะกินซาลาเปา เออลูก กินน้ำกันแล้วค่ะเพื่อนๆเด้อ อาตังอะ มาหน่อยก็อยากน้ำ เด้อยายเอาให้กัน เห็นสบ มาหน่อยก็มาอยากกินซาลาเปานั่น เอาให้แล้ว เอาให้แบบนี้นะนะกินลูก ฝนเจ้าตกแล้วค่ะ เจ้าสิมาบ้านได้นะ ฝนหยุดก่อนค่อยมา อืมกินซาลาเปาค่ะบัน อาหารกินข้าวแล้วค่ะวันนี้กินซาลาเปาเด้อบัน ค่ะ อืม อร่อยป่ะลูก อืม อร่อยใช่ไหม อืมอืม ต้องเขาเขา อืม แต่ปะลูกเอาดีกว่า อ่ะ อืมกิน ซาลาเปาไข่เค็มหมูสับค่ะ อยู่ร้านสะดวกซื้อเนาะเนาะ เอาไม่หลับปะลูก อืม อืมกันนะ อืม น้าตังน้าตัง น้าตังก็อยากกินซาลาเปาไม่ได้ อืมเปาไม่ได้ป่ะน้าตัง อืม กินเลย โอ้ยหลัง ไข่ ไข่เค็มไข่เค็ม อืม อืมอืมอืม หมูสับไข่เค็ม มีทั้งหมูสับไข่เค็มด้วย อืม อืม เห็นไหม พอแล้วเดี๋ยวรู้ว่าเยอะแล้วนะ ขั้นยุงกัดเอาละ ยุงกัดคอ พอแล้วลูกพอแล้ว อืม อืมอืมอืม โอ้มากินมากันเลย มากินแป้ง มากินแป้งของเปา แล้วยังลูก อืมจังอ่ะ โอ้ลูกมัน อุ่นใหม่ๆก็สิแซ่บเนาะค่ะ อุ่นโดดเติบเราจะใส่พันกินเนาะ มากินตอนไม่เย็นแล้วเนาะก็แซ่บ มันคือตอนร้อนๆ หมดแล้วค่ะปันหมดแล้วอิ่มแอแล้ว อิ่มแอแล้ว นี่ก็บักม่วง นี่ก็บักม่วงแล้วค่ะเนาะ ม่วง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาให้กำลังแรงใจมาเบิ่งมาแย่งมากดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณหลายๆครับกดติดตามให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ